พลอย ลั่นชอบคนขี้หึง โต้ง ร้องเพลงเฉลยที่มา ขี้หึง ถึงกับแห่ย้อนดู เอ็ม วี แล้วเขาบอกผมเป็นคนขี้หึง โต้ง ทูพี เฉลย โยงแคปชั่นอ พลอย ลั่นชอบคนขี้หึง โต้ง ร้องเพลงเฉลยที่มา ขี้หึง ถึงกับมีคนแห่ย้อนกลับไปดู เอ็ม วี แล้ว ถูกจับตามองเป็นรักครั้งใหม่ แรปเปอร์หนุ่ม โต้ง ทูพี กับตัวมัมนางเอกตัวแม่อย่าง พลอย เชอร์มาน ที่มีโมเมนต์ซีนจิ้นให้แฟนๆได้ลุ้นกันรัวๆ ล่าสุด โต้ง ทูพี ไปปรากฏตัวเป็นหน้ากากคิงโพดำ ในรายการ Mask Singer สิบสอง โดยได้ร้องเพลง ขี้หึง ของ Silly Fools เมื่อ กัน กันปอถาวร พิธีกรถามถึงเหตุผลในการเลือกเพลงนี้มาร้องในรอบที่สอง โต้ง ตอบว่าเขาบอกว่าผมเป็นคนขี้หึง ครับ รู้สึกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่อธิบายความหมายของผู้ชายขี้หึงได้ดีที่สุดครับ ขณะที่ไปส่องอินสตาแกรมของสาว พลอย เชอร์มาน ก็ได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่าชอบนะคนขี้หึง ทำเอาแฟนๆแห่คอมเมนต์จิ้นกันหนักแถมยังบอกไปอีกว่า เพลงขี้หึง โป้งร้องในรายการ เป็นเพลงล่าสุดที่พลอยเล่นเปออนนางเอก เอ็ม วี ด้วย ในปี หกสิบเอ็ด ขี้หึง Silly Fools เป็นเพลงล่าสุดที่สองพีร้องในแกรมมาส ยี่สิบ ตุลา Silly Fools เป็นเพลงล่าสุดที่พบเล่นเป็นนางเอก เอ็ม วี ในปี หกสิบเอ็ด มือยอ ถึงกับมีคนเข้ามาบอกว่าถึงกลับต้องย้อนกลับไปดูขณะที่คอมเมนต์จิ้นสนัน อาทิหน้ากากคิงโพดำแน่ๆนุยยยดีใจ แม่มีความสุขสักทีแอชมาสุขสมหวังดั่งใจคิดนะคุณแม่ คนนั้นหรือเปล่าคะมามุกส์ อุ้ย ทางนี้ดู The Mask อยู่ กรี๊ดเลยนะคะ เป็นต้น โดยสาวพลอยยังได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้ภาพของหนุ่มโต้ง ที่เฉลยว่าตนเองคือหน้ากากคิงโพดำในรายการ Mask Singer สิบสอง โดย พลอย คอมเมนต์ว่าเท่มากๆครับ ก่อนที่โต้งจะตอบกลับด้วยการขอบคุณด้วย